ฟังบ่ผิดยาดีพี่น้องมียามีมาแนะนำพี่น้องยาพื้นเมืองเล่ากาหมอเพชรกินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับลุกกะโอ้ยนั่งกะโอ้ยเด้อพี่น้องเด้อฟังทางนี้พี่น้องฟังทางนี้
แล้วบัดนี้ที่คนที่ถามเจ้าเมื่อนี้แม่ยายยงเจ้ามากับไผ
ฮะ
เจ้ามากับไผเมื่อเนี่ย
โอ้ยมาก็บอกฝ่ายก็ยังมาฮือ
มันบักฝ่ายเจ้าบานมันมาแล้วบ่แล้วมาแล้วบ่ล่ะ
ก็ยังมาดิแล้วหาซอดตัวนี้ฝ่ายเอ้ยฝ่ายอยู่สายฝ่าย
ว่าเป็นหลงกันแล้วบ่บุญท่าหลวงคนหลายเท่าไหร่
อยู่ใส่นอบัดนี้เนาะอยู่ใส่นอบัดนี้เนาะ
ว่าอยู่
โอ้ยมาแต่หึงคือบ่เห็น
อยู่ไหนอยู่ใส่ละเฮ้ย
เจ้ากูบ่ส่ง ลูกแค่สัตว์ให้เรา
โอ้ยตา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 ย
โอ้ยรุ่นนี้เบิ่งบ่เป็นดอก
ฮะ
รุ่นนี้เบิ่งบ่เป็น
อ้าว หมอฝ่ายผู้เจ้าบ้านตัวเนี่ย
เออ
เมื่อคืนแล้วอกหักไหน
แม่นแล้ว
แต่ว่าเมื่อนี้เสียใจแล้วไม่ได้อกหักเด้อ
เออ
เมียมานำ
<laughs> เราเอาพ่อเมื่อเนี่ยเมื่อวานเนี่ยทั้งอีนางจอยทั้งอีนางน้อย
เออ
ไปเบิดเลยเอา
แม่นแล้ว
มื้อนี้บอกอย่างเดียวให้พ่อใหญ่ปู่บ่ต้องเว้าเรื่องเมียเลย
บ่ได้ว่าเรื่องเมีย
เว้าแต่เรื่องขายยาอย่างเดียว
เอาเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริง
เมีย
โอ้โห บอกเป็นเรื่องจริงเอาจังสักส่วนอื่นทั้งพี่ทั้งน้องทั้ง FC เฮาเข้าบ้านสะพัดที่บุญยาพื้นเมืองเล่ากาหมอเพชรของพวกเฮาได้เลย
พี่น้องอย่าลืมกันและกันกายไปไกลมามาแวะอุดหนุนยาพื้นเมืองเล่ากาหมอเพชร ยาดีมีคุณภาพลูกกะโอยนางกะโอยกินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับกระเพาะลำไส้ซอยทานได้ บอกต่อเพิ่นอีกเอยงสำนักงานเพิ่นตั้งอยู่ไส
ฮะอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับลูกกะโอ้ยนางกะโอ้ยบ่มีหยังรักษาใดปรึกษาเพิ่นทานได้เด้อพี่น้องเด้อยาพื้นเมืองเล่ากาหมอเพชรสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่บ้านโชคน้อยเมืองไส้เศรษฐานครหลวงเวียงจันทน์ห่างจากทาง450 ปีไปประมาณ500 เมตรเท่านั้นเด้อ
โอ้ยมันคือเสียงพ่อใหญ่ยงเลยดิแม่นบ่ดิ
ว้ายสิให้ว่าละโตเป็นๆนี่ละเว้ย
โอ้ สบายดี
เออ
อันนี้เห็นหลังแวบๆนี่คือปล่อยฟ้านี่มาร่วมกันวะนี่
โอ้ยมาคนละเทือ
โอ้มาคนละเทือ มาเมื่อใดนี่มาฮอดเมื่อใด
โอ้ยหากระฮอดกี้นี่ละพ่อใหญ่โอ้้ยคันบ่หักบ่แพงก็บ่ได้มาหาพี่น้องเพิ่นดอก
โอ อันนี้แหละพี่น้องสุดท้ายได้มือนี่
แม่นปีหนึ่งมีเทือหนึ่งบ่มาก็บ่ได้ทั้งเจ้าภาพใหญ่เพิ่นทั้งหัวหน้าเพิ่นก็โทรไปหาว่าให้มาซอยเวียกซอยงานในซอยการเนี่ย
นี่คนที่มีน้ำใจกับพี่กับน้องเด้
เงินคำกำแก้วบ่ได้ว่ากันดอกคันมีเท่าไหร่ก็แบ่งให้กันกินให้กันใช้กันจ่าย
นี่ความหักความแพง
ห้วยฝ่ายสุขภาพมึงจะชุบใจคนอื่นได้
แต่ว่าสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญเลย
แม่น
คันว่าคันสุขภาพดี หน้ากระใส ใจมันก็ดียิ้มมันก็งามเต่งตึงคือพนักงานเสิร์ฟพันโอ้ยมีแต่คนจุกๆงามไอ้แต่คนสุขภาพดีเด้คือได้ยินเขาว่าเจ้าเนี่ยไปทางไหนโอ้
พ่อใหญ่สังเกตเบิ่งผู้ขาครับอียายย่องนี่ตะกี้จ้อยจอยจอยจนพี่น้องบ่เจอ้
โอ
บัดนี้มาย่ามนี่ได้กินยากาบอเพชรแล้วก็ตุ้ยขึ้น
มันดีจริงมันดี
โอ้ดีแท้แน่นอน
โอ
คัน้บ่ดีบ่กล้าบอกให้พี่น้องเขาบ่กล้าโฆษณาดอก
อันแม่นเจ้านี่บอกอันมักร้องเพลงกันเสื่องนางแมวนี่แม่นบ่
แม่น
โอ้ตัวจริงเสียงจริงบ่นี่
แม่นตะกี้จ้ ຍແມ່ນບໍ່? ຕອນນີ້ຫຼໍ່ກວ່າເກົ່າ.
ຫຼໍ່ກວ່າເກົ່າ. ນີ້ ຍ້ອນເຈົ້າສະໝຸນໄພດີ. ເອົາ ບໍ່ເປັນຫຍັງກະຊັ້ນກະຢ້ຽມຢາມຖາມຂ່າວກັບພີ່ກັບນ້ອງ ກະບໍ່ເປັນຫຍັງ ກະຖືວ່າທັກທາຍສະບາຍດີກັບພີ່ນ້ອງນະຄອນຫຼວງ ເພື່ອສຸຂະພາບຂອງທ່ານ ເປັນຫ່ວງເປັນໃຍໃສ່ໃຈທ່ານ. ຢາພື້ນເມືອງລາວກາໝໍເພັດ ຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຈົ້າຢາກກິນລຸດແລກແຈກແຖມ ມື້ນີ້ລະຄືນສຸດທ້າຍ ລະທ້າຍສຸດເນາະ ກະຖືວ່າກິດຈະກຳຂອງເຮົາຈັດໃຫ້ພີ່ນ້ອງເປັນພິເສດ ພິເສດສຳລັບມື້ນີ້.
ຢ່າລືມນະພີ່ນ້ອງເດີ ກາຍໄປກາຍມາບໍ່ຊື້ບໍ່ວ່າເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ. ຢາດີມີຄຸນນະພາບ ຢາດີມີຄຸນນະພາບ ຢາພື້ນເມືອງລາວກາໝໍເພັດພີ່ນ້ອງ ຢາພື້ນເມືອງລາວກາໝໍເພັດ ຕອບສະໜອງທ່ານໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ເຮັດແທ້ກໍຂໍຟ້າຂໍຝົນ
ເອົາເພງກ່ອນ ຄືບໍ່ສັນຍານ.
ຂໍນ້ຳມົນລົດຫົວນາງແມວ.
ເອົາໄມດູ ເອົາໄມດູ ດົນຕີມັນຄືບໍ່ໄດ້ຍິນຫວາ? ຊິຍາດກັນແດ່ເດີ ເປີດເພງກັບເປີດໄມໄດ້ບໍ່?
ມາຢູ່ໃກ້ໆຕູ້ນີ້. ນາງແມວເອີຍ ຂໍສາວໃຫ້ແດ່.
ນາງແມວເອີຍ ຂໍສາວໃຫ້ແດ່.
ບໍ່ໄດ້ແທ້ໆກໍຂໍຟ້າຂໍຝົນ.
ບໍ່ໄດ້ແທ້ໆກໍຂໍຟ້າຂໍຝົນ.
ຂໍນ້ຳມົນລົດຫົວນາງແມວ.
ຂໍນ້ຳມົນລົດຫົວນາງແມວ.
ຮ້ອງແງວແອວຂໍນ້ຳຈາກຟ້າ.
ຮ້ອງແງວແອວຂໍນ້ຳຈາກຟ້າ.
ບອກເພິ່ນວ່າແຜ່ນດິນອີສານ.
ບອກເພິ່ນວ່າແຜ່ນດິນອີສານ.
ແລ້ງມານານຊາວບ້ານເດືອດຮ້ອນ.
ແລ້ງມານານຊາວບ້ານເດືອດຮ້ອນ.
ດິນອ່ອນໆແຫ້ງແງກແຕກເຫີ
ດິນອ່ອນໆລະແຫ້ງແງກແຕກເຫີ
ຄົນຊິເງີກະຕາຍກ່ອນເດີສູ.
ຄົນຊິເງີກະຕາຍກ່ອນເດີສູ.
ຕົກລົງມາລະຝົນຕົກລົງມາ.
ຕົກລົງມາລະຝົນລະຕົກລົງມາ.
ໂອ້ ຝົນບໍ່ມາເຂົ້ານາຕາຍແຫ້ງ.
ຝົນບໍ່ມາລະເຂົ້ານາຕາຍແຫ້ງ.
ອີສານແລ້ງຊິໃຫ້ຢູ່ຈັ່ງໃດ?
ອີສານແລ້ງໃຫ້ຊິຢູ່ຈັ່ງໃດ?
ນ້ຳຕາໄຫຼແທນຝົນດົນແລ້ວ.
ນ້ຳຕາໄຫຼແທນຝົນດົນແລ້ວ.
ຂໍນາງແມວແອວຟ້າຂໍຝົນ.
ຂໍນາງແມວລະແອວຟ້າຂໍຝົນ.
ຊ່ອຍດູຕົນຄົນບ້ານໝູ່ຂ້ອຍ.
ຊ່ອຍດູຕົນລະຄົນລະບ້ານໝູ່ຂ້ອຍ.
ຄວາຍຕູ້ຈ້ອຍກະຫຍ້າບໍ່ມີກິນ.
ຄວາຍຕູ້ຈ້ອຍກະຫຍ້າລະບໍ່ລະມີກິ
ຟ້າໄດ້ຍິນກໍປ່ອຍຝົນມາຊ່ອຍ.
ຟ້າໄດ້ຍິນລະປ່ອຍລະຝົນລະມາຊ່ອຍ.
ອີສານຂ້ອຍຊິຢູ່ຊຸ່ມກິນເຢັນ.
ອີສານຂ້ອຍໄດ້ຢູ່ຊຸ່ມກິນເຢັນ.
ເທລົງມາລະຝົນເທລົງມາ.
ເທລົງມາລະຝົນລະເທລົງມາ.
ຖ້າລົງມາລະຝົນເທລົງມາ.
ມັນກໍມາຄຶ້ມເຂົ້າຄຶ້ມເຂົ້າຄັກແທ້ລະຝ້າຍ ບັດນີ້ຝ້າຍ.
ຝົນຊິຕົກຢູ່ 2 ໂມງພຸ້ນແຫຼະ.
ຮະ?
2 ໂມງຄ່ອຍຊິຕົກ.
ກໍມາຄຶ້ມເຂົ້າຄຶ້ມເຂົ້າແທ້ເນາະບັດນີ້ເນາະ. ເຊົາເດີ ຢ່າຮ້ອງຈັກເທື່ອເດີເພງນີ້ເດີ.
ຟ້ອນນຳກັນໄດ້ພີ່ນ້ອງ ຟ້ອນນຳກັນໄດ້. ຕົກລົງມາລະຝົນຕົກລົງມາ.
ຕົກລົງມາລະຝົນລະຕົກລົງມາ.
ຝົນບໍ່ມາເຂົ້ານາຕາຍແຫ້ງ.
ຝົນບໍ່ມາລະເຂົ້າລະນາລະຕາຍແຫ້ງ.
ອີສານແລ້ງຊິໃຫ້ຢູ່ຈັ່ງໃດ?
ອີສານແລ້ງໃຫ້ຊິຢູ່ຈັ່ງໃດ?
ນ້ຳຕາໄຫຼແທນຝົນດົນແລ້ວ.
ນ້ຳຕາໄຫຼແທນຝົນດົນແລ້ວ.
ຂໍນາງແມວແອວຟ້າຂໍຝົນ.
ຂໍນາງແມວລະແອວຟ້າຂໍຝົນ.
ຊ່ອຍດູຕົນລະຄົນບ້ານໝູ່ຂ້ອຍ.
ຊ່ອຍລູຕົນລະຄົນບ້ານໝູ່ຂ້ອຍ.
ຄວາຍຕູ້ຈ້ອຍກະຫຍ້າບໍ່ມີກິນ.
ຄວາຍຕູ້ຈ້ອຍກະຫຍ້າລະບໍ່ລະມີກິນ.
ຟ້າໄດ້ຍິນກໍປ່ອຍຝົນມາຊ່ອຍ.
ຟ້າໄດ້ຍິນລະປ່ອຍລະຝົນລະມາຊ່ອຍ.
ອີສານຂ້ອຍຊິຢູ່ຊຸ່ມກິນເຢັນ.
ອີສານຂ້ອຍໄດ້ຢູ່ຊຸ່ມກິນເຢັນ.
ເທລົງມາລະຝົນເທລົງມາ.
ເທລົງມາລະຝົນລະເທລົງມາ.
ຖ້າລົງມາລະຝົນເທລົງມາ.
ຄືມາຄຶ້ມເຂົ້າຄຶ້ມເຂົ້າແທ້ເນາະບັດນີ້ເນາະ. ຢ່າຟ້າວລົງເດີ ຢ່າຟ້າວລົງເດີ.
ຖືກເບີ 7 ໂອ້ຍ ຍັງອີກໜ້ອຍດຽວ ອີກໜ້ອຍດຽວເກືອບຖືກເສື້ອຍືດ. ໄດ້ຢາພື້ນເມືອງລາວກາໝໍເພັດ. ອັນນີ້ເປັນພູມປັນຍາຂອງຄົນລາວເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເປັນພູມປັນຍາຂອງຄົນລາວ ລາວເຮັດ.